คันนี้ครับที่ผมจะเอาไปทำการทดสอบนั่นก็คือเป็นล้อนี่ฮะ275 40 18ครับนี่เป็น Dcenti DC 00เท่าไหร่วะ008เป็นยางลายไฟ
สวิตช์มันค้าง สวิตช์ไง
รับประกันได้เรื่องความหนึบไอ้หนึบเนี่ยมันหนึบอยู่แล้วดูนี่รอยยางยังอยู่เลย เห็นไหมฮะ
สงสัยตื่น
รอยยางความหนึบยังอยู่เลยนะครับและตัวนี้เนี่ยอยากจะทดลองกับรถที่ใช้จริงกับรถที่มีแรงม้าจริงๆแล้วก็บรรทุกจริงๆว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
อุ้ย ใช่สวิตช์มันค้างเฉย
เอาไปใช้บนถนนเนี่ยมันดีจริงหรือไม่จะได้รู้เลยว่ายางบางของ Dcenti เนี่ย DC008 เนี่ยถ้าเป็นแหนบบรรทุกกับรถใช้น้ำหนักเยอะเนี่ยมันยังจะวิ่งดีอยู่ไหมยางตัวนี้เขาการันตีในสนามแข่งเรียบร้อยแล้วและล่าสุดเนี่ยยางที่ได้อันดับหนึ่งก็นี่เลยฮะ DC008 นี่แหละที่นิยมใช้กันมากที่สุดในสำหรับ Dcenti แต่ Dcenti ไม่ได้มีแค่ตัว DC008 นะฮะเขาจะมีทั้งตัว Godzilla High Drag อีกหลายตัวเลยทีเดียวเชิญครับเชิญครับ ไม่ต้องยกแล้วเอาแล้ว
แล้วเอาเครื่องออกมาถ่ายตรงนี้
เอาแล้ว อันนี้ฝากด้วยฝากคาราบาวด้วยขอบคุณท็อปอัพมากด้วยเดี๋ยว แม่
เอาน้ำเครื่องออกมา
ไปแล้วนะจัดลองดูดิ
ถ่ายข้างในเนี่ย
โอ้ยแรงอ่ะ รถหนักๆอ่ะลองถ่ายดูข้างหลังดิเห็นป่ะข้างหลังอ่ะแม่งเป็นแบบ มันเหล็กทั้งดุ้นเลยนะมันเป็นคอกเลยอ่ะ อุ้ยแรงแรงครับท่านผู้ชมฮะแล้วควันก็ไม่ได้เยอะอะไรเลยหันไปดูได้เห็นป่ะถ้ามีควันเยอะมันต้องเห็นแล้วอันนี้คือแบบ มีเหมือนกันแต่ไม่ได้เยอะฮะมันก็หายไปเพราะว่าปกติในชีวิตจริงไม่ได้ขับขนาดนี้นะครับเขาก็ขับธรรมดาแหละโอเคมากเลยอะ